ถ่าข่อยแหน่ถ่าข่อยแหน่ ย้อนไปประมาณปีพ.ศ. 2534-35 ในสมัยนั้นถนนหนทางเข้าหมู่บ้านมอนยังเป็นลูกรัง ยังทางไปไร่ไปนาไม่อยากบรรยายถ้าหน้าฝนก็แบบในภาพนั่นแหละ หน้าแล้งสระผมสามน้ำยังไม่เห็นฟองแชมพูเลยสุดยอดมาก รังแคเนี่ยอพยพยกพลหนีหายไปหมดเพราะมุดฝุ่นไม่ไหว ขนาดทางเละๆคนก็ยังใช้ความพยายามเดินทางไปไร่ไปนา ด้วยความอุตสาหะ บางทีปั่นจักรยานทางลื่นมันพามอนไปจูบหญ้าข้างทางซะจนชิน ถ้าใครเจอตัวจริงมอนจะเปิดรอยจารึกที่มันฝากไว้ให้มอนดูต่างหน้าแก้คิดถึงว่ามันเยอะแค่ไหน ในหมู่บ้านนี้มีครอบครัวหนึ่งมีอาชีพหาของป่า ขายพวกหน่อไม้ใบตองกล้วยผักนานาชนิด ตามห้วยหนองคลองบึง หอยปูนาแล้วแต่จะหาได้ โดยแกชื่อลุงดอนกับป้าแต่ เมื่อหาของมาได้สองผัวเมียก็จะพากันเอาไปวางขายที่ตลาดเช้าที่ตัวอำเภอ ชาวบ้านจะเรียกคนเหล่านี้ว่า พวกหาของขายตลาดเช้า แม้จะมองว่าอาชีพนี้คืออาชีพสุจริตแต่ทว่า พอคนเหล่านี้ไปที่ใดชาวบ้านระแวงว่าจะไปขโมยของในสวนในไร่ชาวบ้านเก็บไปขายตลาดพูดง่ายๆก็ขโมยนั่นแหละ บางคนก็แอบขโมยจริงๆสร้างความเดือดร้อนรำคาญแก่ชาวบ้านที่ปลูกของไว้ตามหัวไร่ปลายนาเป็นอย่างมาก อันที่จริงถ้าแค่จะเอาไปทำกับข้าวกำสองกำก็ไม่มีใครหวงหรอก แต่ถ้าเล่นเก็บไปขายเป็นรถถ้าเจ้าของมาเจอมีสิทธิ์ได้ไปไอ คุกคุกคุกแน่นอน ตาดอนกับยายแต่แกจะมีสามล้อเครื่องอยู่คันหนึ่งเอาไว้ขับหาของขาย ทุกๆวันตีสองผัวเมียคู่นี้จะขับสามล้อผ่านหน้าบ้านมอนไปเพื่อเอาของไปขายตลาดเช้า ประมาณ 2-3 โมงเช้าก็ขับผ่านหน้าบ้านมอนไป ขากลับจากตลาดเช้าบางวันก็จอดทักทายมอนและขับกลับบ้านแก วันหนึ่งมอนนั่งดูลูกอ่อนอยู่ใต้ถุนบ้านแกก็แวะมาหาแม่ เผอิญแม่ไม่อยู่ แกเลยแวะหยอกลูกชายมอนซึ่งตอนนั้นกำลังคลาน มอนสังเกตเห็นตาช้ำๆเลยถามแกว่า เอ้าแม่ไงอันนี้ แว่นเล่บวมไปเอามาแต่ไสน้อคือเลือดแท้ค่า แกก็หัวเราะและเล่าให้มอนฟังว่า วันก่อนแกไปหาของกับลุงดอน วันนั้นฝนตกแรงมากเลยพากันกลับ ป้าแตแกเป็นคนอ้วน พอขนของขึ้นรถเสร็จ แกก็นั่งเบาะริมๆท้ายสามล้อ ด้วยความที่ฝนตกทำให้ถนนลื่นมาก ดอกยางรถก็สึก พอรถมาถึงเนินสูง รถขึ้นไม่ไหว ป้าแตก็ลงรถและออกแรงเข็นรถช่วยลุงดอน แต่พอรถพ้นเนิน ลุงดอนก็ขับรถเนินลิ่วๆ ไม่มองเลยว่าเมียขึ้นรถหรือยัง ป้าแตก็กวักมือเรียก ทั้งตะโกนร้องบอกผัว
เอาถ่าข่อยแหน่เฒ่าถ่าข่อยแหน่
แต่ลุงดอนก็เร่งรถขับหนีแกไป เพื่อนๆคิดดูนะว่า ฝนก็ตก อ้วนก็อ้วน ถนนก็ลื่น ป้าแตต้องทนเดินตากฝนกลับบ้านอย่างทุลักทุเล เหนื่อยก็เหนื่อย ไกลก็ไกล หนาวก็หนาว เดินมาตามทางใจก็ภาวนาให้ผัวกลับรถมารับ ลุ้นแล้วลุ้นอีก
โอ้ย ชีวิตกูคือเป็นแนวนี้เนาะ
เดินไปบ่นไปบนถนนที่ทั้งลื่นทั้งแฉะ ขึ้นเนินลงเนินจนมาถึงบ้าน พอมาถึงบ้านเพื่อนๆคิดว่าป้าแตเจออะไร ป้าแตเจอ ลุงดอนอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า นอนเป ดูทีวีสบายใจเฉิม ด้วยความที่ทั้งเหนื่อยทั้งหิวทั้งโมโห พอเห็นภาพบาดตา ป้าแตโมโห ใช้มีดอิโต้ฟันสายเปลุงดอนขาดกระเด็น ลุงดอนที่กำลังหลับๆก้นกระแทก จากนั้นป้าแตก็พ่นพิษ จากนั้นก็เกิดการตะลุมบอนเกิดขึ้น ป้าแตเลยได้แว่นเลบวมเป็นของขวัญ ที่ป้าแตมาหาแม่ก็เพราะว่า จะมาบอกแม่ให้เป็นสักขีพยานสิว่าความป๋ากัน รถสามล้อนั้นด้วยความโมโห ป้าแตใช้มีดอิโต้ฟันยาง ทั้งสองข้างขาดกระจุยกระจาย ข้อหาลืมเมีย แต่พอเอาเฒ่าแก่มาคุยกัน คนเฒ่าก็เกลี้ยกล่อมให้อยู่ด้วยกันเหมือนเดิม เหตุผลเพราะเป็นความผิดครั้งแรก และลุงดอนก็ไม่ได้ตั้งใจ ด้วยฝนตกหนัก ถนนลื่น และคิดว่าเมียคงไม่ลงไปเข็นแน่นอน เพราะเมียอ้วน พอมาถึงบ้านก็ไม่ได้ดู นึกว่าเมียรีบลงไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า มาตกใจรู้ตัวทิ้งเมียก็ตอน ก้นจ้ำเบ้านั่นเอง หรือภาษาอีสานเรียกว่า
ก้นขี้ทัง <laughs> โอ้ย
เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ เพื่อนๆที่มีเมีย อย่าลืมตรวจเช็คเมียนะ เดี๋ยวเมียหายไม่รู้ด้วยนะ
ถ่าข่อยแหน่ถ่าข่อยแหน่
ขอบคุณเรื่องเล่าจากสมรนรสิงห์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ เรื่องที่สองบ้านอาถรรพ์ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดเพราะมันเป็นบ้านเราเอง ย้อนไปประมาณปี 2526 เราได้อาศัยอยู่ที่บ้านล่องน้ำใส ตำบลกุดดินจีอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู พ่อเราได้สร้างบ้านหลังใหม่หลังอู่ซ่อมรถของพ่อ เป็นบ้านไม้สองชั้นด้านล่างโล่ง ที่บอกว่าอาถรรพ์เพราะพ่อเขาชอบเรียนวิชามนต์หาของอาถรรพ์ของเก่าคุณไสยแกชอบลอง อย่างแรกพ่อเขาปลูกบ้านในพรรษาเอาฤกษ์ที่แข็งมากและใช้พวกไม้ต้องห้ามในการสร้างบ้านเช่น ไม้ตะเคียน ไม้แยงตะวันไม้ยืนต้นตาย โดยแกจะเข้าไปตัดเองในป่าลึก สมัยนั้นยังบ้านนอกมาก ไฟฟ้าไม่มี ป่าปลาไม่มีต้องไปแบกน้ำตามสระหรือบ่อน้ำมาไว้กินหรือดูดน้ำใต้ดินมาใช้ เรื่องแรกนี้มันเกิดขึ้นกับหลานชายของพ่อ เพราะว่าสมัยนั้นจะมีเด็กวัยรุ่นที่ทางบ้านส่งมาเรียนวิชาซ่อมรถกับพ่อเยอะมาก10 กว่าคน พี่คนนี้ชื่อยงหน้าตาดีมากๆอย่างที่รู้เด็กช่างส่วนมากเกเรมาก่อนพ่อก็เอามาฝึกวิชาให้ เหตุเกิดขึ้นตอนเช้าวันหนึ่งทุกคนตื่นนอนจะลงมาทำงานกัน ตอนนั้นเรานอนที่อู่กับพ่อแม่ยังไม่ขึ้นนอนบ้านใหม่ตอนนั้นให้พี่ๆเขาไปนอนกัน พี่วิรัตวิ่งมาหาพ่อบอกว่าพี่ยงเป็นอะไรไม่รู้ปลุกยังไงก็ไม่ตื่น เขย่าก็แล้วเรียกก็แล้วไม่ตื่นพ่อกับเราเลยขึ้นไปดู ตอนนั้นก็กลัวแต่อยากรู้มากกว่า สิ่งที่เห็นคือ พี่ยงนอนนิ่งแต่หายใจแกนอนหันหัวตรงกับเสาบ้านต้นหนึ่ง พ่อบอกว่าเป็นเสารองจากเสาเอกทำจากต้นตะเคียนและตอนนี้มันตกน้ำมัน พ่อไปยืนที่ปลายเท้าพี่ยงแล้วพ่อก็พนมมือหลับตาสักพัก แกเตะไปที่ตัวพี่ยงอย่างแรกได้ผล พี่แกตื่นลุกขึ้นมาแบบตกใจสุดขีด ตอนนั้นเราแค่5 ขวบแต่เหตุการณ์มันติดตามากพ่อก็บ่นว่า ไปทำอะไรกันไม่ดีหรือเปล่า ทุกคนเงียบ พอพ่อถามพี่ยงแกบอกว่า เมื่อคืนแกเข้านอนปกติแต่แกมานอนตรงนี้ทำไมไม่รู้ พอหลับตาแกเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดไทยสบายสีแดง ผมยาวสวยมากมายืนตรงปลายเท้าแล้วยิ้มให้บอกว่า แอบชอบแกมานานแล้วมาชวนไปอยู่ด้วยกัน แต่แกไม่ยอมไปผู้หญิงคนนั้นเลยจะลากแกไปพอดีพ่อเตะแกตื่นก่อน แล้วพ่อก็เอาขันดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้ตรงเสาตะเคียนต้นนั้น เราเหรอตามไปดูตาปิบๆเพราะความอยากรู้อยากเห็น พ่อสวดอะไรไม่รู้แต่ที่แน่ๆและจำได้คือพ่อพูดกับเสาตกน้ำมันว่า อยู่ด้วยกันดีๆไม่ได้เหรอทำไมต้องมารบกวนกันแบบนี้ ต่างคนต่างอยู่ไปสิจะมารบกวนกันอีกทำไม แล้วพ่อก็เอาอะไรไม่รู้ไปป้ายตรงที่ตกน้ำมันถามแกแกก็บอกว่า สะกดไว้ไม่ให้มันออกมารบกวนคนอื่นเขา หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากเราจะเจอเขาในฝันตัวเองเท่านั้นแต่ไม่ค่อยอยากเจอหรอกเจอทีไรบ้านร้อนเป็นไฟทุกที ผ่านไปนานหลายปีจนเราโตเป็นสาวเรียนมหาลัยแล้ว ได้กลับไปบ้านปรากฏว่า พี่ยงแกกลับมาช่วยพ่อทำงานแต่แกพาเมียมาด้วย พ่อเลยให้นอนตรงด้านหลังชานบ้าน พี่สะใภ้เล่าให้ฟังว่านอนแทบไม่ได้เลยได้ยินเสียงคนเดินทุกคืน ล่าสุดแกเพ่นหนีไปเช่าบ้านอยู่ไกลๆบอกว่านอนไม่ได้แล้วเจอจังๆแกบอกว่า ได้ยินเสียงคนเดินลากผมมาจากเสาต้นเดิมนั่นแหละ ตอนแรกๆไม่เท่าไหร่มองไม่เห็นแต่คราวนี้แกเจอแบบเป็นตัว เดินลากผมมาเดินวนรอบมุ้งแล้วเอาหน้ามาแนบมุ้งที่แกนอน เท่านั้นแหละตอนเช้าแกย้ายออกไปจากบ้านเราเลย แต่แม่บอกว่ามันสำออยอซอพี่ยงเท่านั้นแหละ ในส่วนตัวเราเชื่อพี่สะใภ้เพราะนอกจากแกกับแฟนแล้วลุงก็ยังเคยเห็นเหมือนกันผู้หญิงผมยาวใส่สบายแดง ทุกวันนี้เราขายบ้านหลังนี้ไปแล้วเพราะพ่อแม่เลิกกัน ไม่รู้เพราะความอาถรรพ์ของบ้านหรือเพราะจิตใจคนเรา แต่พ่อแม่ยกบ้านหลังนั้นให้เราแกสั่งไว้ว่า ให้รื้อบ้านขายทิ้งซะถ้าจะอยู่เพราะเรารับความแรงไม่ได้หรอก แต่เราก็ขายเลยเอามาสร้างร้านขายอาหารอยู่กับแม่ทุกวันนี้แต่กว่าจะขายได้ก็นานพอดูร่วมปี เคยมีคนไปนอนเฝ้าบ้านนะแต่ไม่มีใครกล้าขึ้นไปบนบ้านสักคนนอนข้างล่างหมด ขนาดขายบ้านไปแล้วเขายังเอาให้คนงานอยู่ ก็ไม่มีใครกล้าขึ้นไปข้างบนทุกคนบอกว่าไม่อยากขึ้นไป สิ่งหนึ่งที่ทุกคนรับรู้เหมือนกันคือ ทุกๆวันบ้านจะลั่นเหมือนมีคนเดินไปมา จากเสาต้นนั้นไปด้านหลังบ้านไปกลับแบบนั้นตลอด แต่ไม่มีใครตอบได้ว่าทำไมนอกจากพ่อและแกก็เล่าทุกอย่างให้เราฟังตลอด ยังมีอีกหลายเรื่องที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้เพราะไม่ใช่แค่เสาตะเคียนต้นนี้ที่มีนางไม้ ห้องนอนเราก็มีต้นหนึ่ง ห้องพ่อก็มีต้นหนึ่งแถมไม่ถูกกันซะด้วยนะ มีครั้งหนึ่งเราฝันเห็นว่า สองตนจากห้องเราและห้องพ่อเดินออกมาจากเสามาตบกันตรงห้องโถงใกล้เสาตะเคียนโดยมีผู้หญิงใส่สบายแดงยืนมองดูเฉยๆถ้าเขาจะบอกว่าเขาตบกันเพื่อแย่งตัวเราไม่รู้ทุกคนจะคิดว่าเราบ้าไหม เพราะทุกครั้งที่ฝันตอนเด็กๆเราเป็นผู้ชายเป็นชายหนุ่มหน้าตาดีด้วยสิ และในตอนนั้นเราจะชอบฝันว่า นางไม้ที่ตรงเสาหัวนอนเราจะมาร่วมหลับนอนกับเราเหมือนเป็นสามีภรรยากันเลย และเมื่อสักปีกว่าๆอยู่ๆเราก็ฝันเห็นนางไม้ตนนั้นมาหาเรามาขออยู่ด้วยแต่เราไม่ตอบอะไรเขาไปนิ่งๆงงมากกว่าว่ามาได้ไง พอแม่โทรกลับไปที่บ้านปรากฏว่าคนที่ซื้อบ้านไปเขายกบ้านถอยหลังไปไว้ท้ายที่เพื่อทำโรงเก็บปุ๋ย และในทุกๆครั้งที่มีอะไรมากระทบในฝันเราจะฝันเห็นบ้านหลังนั้นตั้งอยู่ที่เดิมแล้วเราก็ไปที่นั่นบ่อยๆในฝัน อาจเป็นเพราะความผูกพันที่มีติดอยู่ที่นั่นก็ได้ เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ บ้านอาถรรพ์ขอบพระคุณครับ มนต์รักมือไต่เขียด เรื่องนี้เป็นเรื่องของเพื่อนมอนอีกคนหนึ่งชื่อยุ อย่างที่เคยบอก ตอนมอนเป็นวัยรุ่นสมัยนั้นวัยรุ่นยังไม่นิยมขายแรงงานในเมือง พอเกี่ยวข้าวเสร็จผู้ชายก็เลื่อยไม้ผู้หญิงก็หัดทอผ้า ยุนั้นเป็นคนหน้าตาธรรมดาแถมสิวก็พากันสามัคคีชุมนุมบนใบหน้าของยุเต็มไปหมด แต่มีดีอยู่ตรงที่ขยัน แต่กิริยาท่าทางเป็นม้าดิดกระโหลกเลยทำให้เราสองคนไปกันได้ ฉายาเราสองคนคือ วัยรุ่นขี้กระตือก <laughs> ย่างอยู่บ้านถ่วยแตกอยู่วัด หมอนนั้นไม่แคร์หรอกจะมีแฟนหรือไม่มี ลำพังทำงานในแต่ละวันก็เหนื่อยแทบขาดใจ จนถึงหน้าแล้งทางอีสานถ้าถึงหน้าแล้งก็จะไปไต่เขียดหรือส่องเขียดนั่นเอง วันนั้นอากาศร้อนมากแม่ได้ชวนมอนว่า เราไปส่องเขียดกันดีกว่าอย่างน้อยๆก็เผื่อได้แกงอ่อมกินตอนเช้า กำลังจะลงบ้านแฟนมอนก็มาเที่ยวหา แม่เลยชวนไปด้วยกันไปกันหลายๆคนสนุกดีจะได้ตะครุบเขียดช่วยกันแม่ว่าหลายมือก็ได้หลายตัวว่างั้น ศพจังหวะพี่สอนเพื่อนแฟนมอนก็มาด้วยและยูก็เดินมาเที่ยวบ้านมอนด้วยเพราะอากาศร้อนนอนไม่หลับว่างั้น มอนก็เลยชวนไปด้วยกันหมดทุกคนพี่สอนแอบกระซิบมอนว่า คนอื่นไม่มีหรือไงทำไมไม่ชวนชวนอีนี่มาทำไม เอาไปว่าเขาอีก มอนเลยบอกว่า เขานิสัยดีนะ แถมยังไม่มีแฟนอีกด้วย สนใจไหม ติดต่อให้ได้นะ ติ๊งต้องติ๊งต้องอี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  พี่สอนบอกว่า ถ้าอ้ายได้อีนี่เป็นเมียอ้ายผูกข้อตายดีกว่า คนอีหยังขี้ร้ายขี้ร้ายเว้ย ซึ่งก็แปลว่า คนอะไรขี้เละขี้เหร่อุแวะ ประมาณนั้น มอนเลยอยากแกล้งพี่สอนเล่นขำๆเลยให้พี่สอนใช้แบตส่องเขียดอันเดียวกันช่วยกันตะครุบเขียด เวลาผ่านไป2 ชั่วโมงก็พากันกลับบ้านพี่สอนแอบมาตบหัวมอนสะโปกใหญ่พร้อมบอกว่า หูเด้อว่าแกล้งอ้ายนี่ หลังจากวันนั้นมามอนก็คอยถามพี่สอนว่า มีแฟนยังสาวยุยังว่างอยู่นะอิอิ พี่สอนก็ทำท่าทางโก่งคออยากอาเจียนพอมาเหงกลูกเบลเลอร์ใส่หัวมอน ต่อมาถึงบุญพเวทหรือบุญมหาชาตินั่นเองหมู่บ้านใกล้เคียงได้จ้างหมอลำคณะใหญ่มาแสดง สมัยนั้นไม่มีแม้แต่จักรยานการไปเที่ยวงานต่างหมู่บ้านคือเดิน วันนั้นมอนได้ชวนยุไปเที่ยวงานด้วยกันด้วยวิธีเดินไปโดยมีแฟนมอนเดินไปเป็นเพื่อน พี่สอนก็มาด้วยเพราะสองคนเป็นเพื่อนกันไปไหนไปด้วยกันเพราะพี่สอนยังไม่มีแฟน เจอหน้าสาวยุอีกแล้วพี่สอนก็บ่นงึมงึมงำงำ มอนกับยุก็ไปแดนกระจายหน้าห้านหมอลำ โดยสองหนุ่มหน้างอเพราะหนุ่มมาเต้นด้วยหลายคน ต่อมาพี่สอนได้บวชมอนก็แซว ระวังชอบสาวยุเด้อนางชอบใส่บาตรตอนเช้า เขาบอกว่าพออยู่ในผ้าเหลืองเห็นหมาก็น่ารักนะ พี่สอนบอกว่า ไม่มีทางฝันไปเถอะ พี่สอนก็บวชเรียบร้อยมอนกับยุก็ไปช่วยงานจนเสร็จเรียบร้อยทุกเช้าก็ใส่บาตรหน้าบ้านพร้อมยุทุกวัน พอออกพรรษารับกฐินเสร็จพี่สอนก็ลาสิกขาบทแล้วเราสี่คนก็เดินไปเที่ยวงานบุญกฐินต่างหมู่บ้านกัน แต่วันนี้แปลกๆพี่สอนไม่ยักก็บ่นแฮะ คืนนั้นก็นั่งดูหมอรำถึงตี 2ก็พากันเดินกลับพอเข้าเขตหมู่บ้านพี่สอนบอกว่า ไปก่อนนะขอคุยกับยุแป๊บเดียวเดี๋ยวไปส่งยุเอง มอนก็เลยปล่อยให้สองคนคุยกันไม่ได้คิดอะไร ผ่านไป 2-3 เดือนยุเปลี่ยนไปมากหน้าตาเหลืองโทรมเหมือนคนไม่สบาย และแล้วยายบานน้าของยุก็มาคาดคั้นเอากับมอนว่า ยุคบอยู่กับใครเพราะสังเกตดูสงสัยยุจะท้อง หมอนก็ไม่แน่ใจจึงรับปากจะถามยุให้ว่าพลาดท่าเสียทีใครหรือว่าไม่สบายจะได้ช่วยเหลือต่อไป มอนก็ปลอบและคุยกับยูไต่ถามอย่างเพื่อน ค่อยๆถามไปถามมายูก็ร้องไห้ออกมาแล้วบอกว่า ได้เสียกับพี่สอน แต่พี่สอนไม่ยอมรับเพราะยุไม่สวยแล้วบอกว่าพี่สอนเขารักเธอ เอางานเข้าแล้วไหมล่ะ มอนเลยไปคุยกับพี่สอนพร้อมถามว่า รู้ไหมว่ายุท้องและจะจัดการเรื่องนี้ยังไง พี่สอนบอกว่าพี่ไม่ได้รักยุแต่พี่รักมอน มอนไม่รู้จริงๆเหรอว่าพี่รักมอน ที่พี่ทำไปเพราะพี่ทำประชดมอน พี่อยากให้มอนสนใจพี่บ้างพี่อิจฉาเพื่อนพี่ที่ได้มอนเป็นแฟน เอาจะไปรู้ได้ไงล่ะท่านพี่เอ๋ย มอนเลยบอกว่าไม่รู้ละเด็กเกิดมาแล้วพี่ต้องรับผิดชอบสงสารเด็กสงสารยุด้วย และมอนไม่ได้คิดอย่างอื่นกับพี่นอกจากนับถือแบบพี่เท่านั้น ตกลงพอเรื่องแดงพ่อแม่ก็คุยกัน แม่พี่สอนโกรธมากหาว่าลูกชายตาต่ำเอาเมียไม่สมฐานะโวยวายใหญ่เลย ชาวบ้านก็ไปเล่าให้พ่อแม่ยุฟัง เริ่มต้นพ่อดองแม่ดองก็ไม่ชอบขี้หน้ากันซะแล้วสิ งานแต่งของยุทำแค่ขอขมาพ่อแม่ผูกข้อมือพอเป็นพิธีเจ้าบ่าวหน้าบอกบุญไม่รับ พ่อแม่เจ้าบ่าวก็หน้าบูดยิ่งกว่าป่นค้างคืน ท้องยุก็โตขึ้นเรื่อยๆ ยุก็คอยมาปรับทุกข์กับมอนเสมอว่าไม่มีความสุข พี่สอนชอบว่ายุขี้เรสู้มอนไม่ได้ มอนเองก็ได้แต่ปลอบใจยุให้ใจเย็นๆยิ้มไหว คอยเอาใจพี่สอนเอาใจพ่อแม่เขาอะไรก็สู้ความดีไม่ได้ ให้อดทนไว้ทำดีต่อพี่สอนให้มาก และทำเอาหูไปนาเอาตาไปไร่อย่าถือสาหาความใจเย็นๆและแล้วยูก็คลอดลูกเป็นเด็กผู้หญิงหน้าตาถอดพิมพ์พ่อออกมาเลย พี่สอนพอเห็นหน้าลูกก็ดีใจมากเพราะหน้าตาถอดแบบพ่อเปียบ ปู่ย่าก็เห่อร้านยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ส่วนยุนั้นพอคลอดลูกยุเปลี่ยนเป็นคนละคน หน้าตาที่มีแต่สิวก็หายไปไม่มีสิวผุดอีกเลย ผิวพรรณก็ขาวสวยสะอาดมีน้ำมีนวลไม่ดำคล้ำเหมือนแต่ก่อน ลูกสาวยุพอพูดได้ก็ช่างเจรจาชนิดที่ว่า ย่าที่ว่าขี้เหนียวแบงค์20ไม่เคยแตก เก็บตังไว้มุมไหนก็งัดออกมาให้หลานหลานอยากได้อะไรก็ซื้อให้ ส่วนพี่สอนก็กลับหึงเมียซะงั้น ตอนนี้ยุหุ่นดีหน้าตาสาสวยสะอาดสะอ้านรู้จักแต่งตัว ทุกวันนี้ครอบครัวนี้ก็ยังรักใคร่กันดีลูกสาวยุก็แต่งงานมีหลานให้อุ้มแล้ว เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ ม่นลักมือไต้เขียด ขอบคุณเรื่องเล่าจากสมรนรสิงห์ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ เรื่องที่สองหญิงปริศนาบนสะพาน เรื่องนี้ถูกเล่าต่อตอนที่ผมนั่งรถมากับน้องผู้ชายที่เป็นเพื่อนกับน้องเจ้าของรถที่พาไป ตอนขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงก็เย็นมากแล้ว เรานั่งอยู่ข้างหลังหันหน้าออกถนนผมก็เห็นว่า น้องมันมองไปรอบๆสะพานแล้วก็เป่าปากออกมาเหมือนมันโล่งอก ผมถามว่ามีอะไร มันบอก นึกว่าจะเจอผู้หญิงคนนั้นอีกผมเคยเจอเมื่อหลายปีก่อน ผมถามว่าชุดแดงไหมล่ะที่เคยเป็นข่าว น้องบอกไม่ใช่พี่ชุดสีดำกางเกงขาสั้นสีขาวป่านนี้เธอคงไปเกิดแล้วมั้งครับ ผมเลยให้มันเล่าให้ฟัง พอตอนแวะปั๊มน้ำมันพักรถมันเลยเล่าให้ผมฟังว่า เมื่อ 7-8 ปีก่อนตอนยังไม่มีโควิดแบบนี้ มันก็อายุ 21-22 ปีเรียนจบใหม่ๆ ทางบ้านให้ของขวัญเป็นรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์คันหนึ่งซึ่งมันถูกใจมากขับไปไหนมาไหนตลอดเวลา จนในวันหนึ่งเพื่อนที่ชลบุรีโทรมาชวนให้ไปเที่ยวบ้านมันก็เลยอยากจะลองขี่ออกไปไกลๆอยู่แล้ว ขอพ่อแม่สะพายกระเป๋าไป ออกจากสมุทรปราการ 2 ทุ่มกะว่าถึงชลบุรีบ้านเพื่อนที่นัดไว้ ทางนั้นก็มีดื่มรอมันอยู่น่าจะถึงราว 4-5 ทุ่มพอดี ก็ขี่กินลมชมวิวมาเรื่อยๆรถมันก็เริ่มน้อยลงถ้าคนอยู่แปดริ้วจะรู้ว่า ส่วนมากรถที่วิ่งดึกๆจะมีแต่พวกรถบรรทุก10 ล้อมากกว่า มันก็ขับไปเรื่อยจนจะขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง ก็มองเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งยืนเอามือพาดกับราวสะพานสายตามองเหม่อไปข้างหน้าอย่างไร้จุดหมาย ที่สำคัญมีรองเท้าคัชชูสีดำถอดไว้ข้างตัวเธอ มันก็เฮ้ยเธอจะคิดสั้นเหรอวะ เลยชะลอรถแล้วบีบแตรใส่เธอเหมือนไม่ได้ยิน มันก็เอานาฬิกามาดูเวลา 3:45 น.ตัดสินใจจอดรถแล้วเดินเข้าไปถามคุณมีอะไรให้ช่วยไหมครับ เธอเอียงหน้ามาเล็กน้อย มันว่าตาขาวเธอแดงมากเลยคล้ายคนร้องไห้หนักมากมา แล้วก็เอามือปิดหน้าร้องไห้ มันก็หันไปหันมาแปลกที่ทำไมไม่มีรถสักคันขึ้นมาบนสะพานเลย เธอบอก ฉันเสียใจฉันไม่น่าทำแบบนี้เลย ถ้าย้อนเวลาได้จะไม่ทำแบบนั้นเลย มันก็บอกใจเย็นๆครับกลับบ้านไหมผมมีรถนะเดี๋ยวไปส่ง ใจก็คิดแบบจะหลอกให้เธอกลัว บอกเดี๋ยวดึกๆเจอผีไม่รู้ด้วยนะเห็นเพื่อนผมบอกบนสะพานนี้มีผีคนโดดน้ำตายอยู่ ปรากฏว่าจากร้องไห้อยู่เธอก็หยุดร้องแล้วเสียงหัวเราะในลำคอ เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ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  บอกว่าฉันจำเป็นต้องกลัวด้วยเหรอในเมื่อ 4 ทุ่มก็ถึงเวลาของฉันแล้ว น้องมันก็งงแต่คิดว่า อ๋อ 4 ทุ่มคงจะกลับบ้านหรือรอคนมารับ ดูนาฬิกาเวลา 3:59 30 วินาที อ้าว จะ 4 ทุ่มแล้ว พอเงยหน้ามาเท่านั้นแหละ มันบอกขาผมอ่อนกองตรงนั้นเลยพี่ ผมเห็นผู้หญิงคนนั้นปีนสะพาน ขากองขึ้น ชันเข่า แขนสองข้างยาวลากผืน หันหน้ามาตาถลน ลิ้นจูบปากบอกว่า 4 ทุ่มเวลาฉันโดดสะพานนี้ตายทุกคืน แล้วฉันจะกลัวผีทำไม แล้วเธอก็กระโดดลงจากสะพานไปเลย สมองมันช็อก บอกไม่ได้ยินเสียงว่าน้ำมันดังไหม มารู้สึกตัว เพราะมีลุงคนขับรถบรรทุก2 คนมาเขย่าตัว ถามหลานชายเป็นอะไรหรือเปล่า เห็นนั่งคุกเข่าตาค้างอยู่ มันเลยเล่าให้ฟัง แกเลยบอกขวัญน่าจะหาย แกเหมือนเอาวัตถุมงคลให้ชิ้นหนึ่ง พอใส่คอแล้วรู้สึกดีมาก แบบเหมือนสติกลับคืนมา ผมบอกว่าดีแล้ว แปลว่าพุทธคุณดีมากใช่ไหม มันก็เลยบอก ครับพี่ มันเป็นเหมือนชานหมากนี่แหละพี่ เอาไปตากแห้งแล้วเอามาเลี่ยม ผมใส่แล้วแคล้วคลาดทุกอย่างเลย ก็เลยถามว่า บอกไหมของพระหรืออาจารย์ไหน มันพูดออกมา ผมเนี่ยยิ้มเลย แกบอกผมว่า ชานหมากหลวงปู่หงที่สุรินทร์ครับพี่ แต่ตอนนี้ผมให้น้องชายผมใส่แล้ว เอาเป็นว่าถ้าเดินทางกลางค่ำกลางคืน เจออะไรอย่าทักสุ่มสี่สุ่มห้า บางทีอาจไม่ใช่วิญญาณ ถ้าเป็นมิจฉาชีพอาจไม่ได้โชคดีแบบนี้ก็ได้ เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ หญิงปริศนาบนสะพาน ขอบคุณเรื่องเล่าจากคุณหานใจสิงห์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใด แอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ